สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูติ้วนะคะ ผักติ้วผักติ้วในตำนาน เห็นไหมคะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่รอด แต่รดน้ำไปรดน้ำมาเนาะ ผัดใบ อันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะเขาจะ สลัดใบเก่าทิ้ง แล้วก็จะมียอดใหม่ ๆ ขึ้นมา ยอดเขาอร่อยนะเพื่อนๆ เอาไปซุป เอาไปซุป เอาไปกินกับน้ำพริก มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆ ประโยชน์ของเขาเยอะนะคะ เพื่อนๆ กากใยอาหารก็สูงเนาะจิ้มกับลาบอร่อย กากใยอาหารสูง แล้วก็วิตามินซีสูงเนาะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ประโยชน์ของติ้วแดงพามาดูค่ะ นี่รดน้ำทุกวันปลูกยากนะคะ ตอนแรกเอามา ปลูกได้นิดเดียว ตอนแรกเอามาปลูกหลายต้นนะ4-5 ต้นเนาะเพื่อนๆ แต่ว่า เขาไม่รอดค่ะ เหลือรอดแค่ต้นเดียว ปลูกยากค่ะ ถ้าไปขุดมาจากป่ามาปลูกเนาะ เรียบร้อยเลยไม่เคยรอดสักต้นค่ะ แต่ว่าต้นนี้เอามาชำใส่ถุงดำนะคะ ชำใส่ถุงดำเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาปลูกทั้งดินที่อยู่ในถุงดำนะเพื่อนๆ ก็เลยได้ค่ะ ต้นนี้ ติ้วแดงในตำนานนี่แหละเทียงกับคุณย่า ตัวนี้มันจะเป็นติ้วแดงกินที่กินนะที่กินได้เนาะ ใบเขาจะ เนี่ยแบบเนี้ย กินกับน้ำพริกอร่อย กินกับลาบก็อร่อยเนาะเพื่อนๆ ประโยชน์ก็เยอะเนาะวิตามินซีก็สูง อร่อย เอาไปซุปเนาะ เอาไปซุปต้มแล้วก็ ซุปใส่งาดำงาขาวก็ได้ค่ะคั่วงาดำงาขาวใส่เนาะ ใส่เนื้อปลาทูเนาะชอบมากเลยอ่ะ ของโปรด แต่ว่านี่ยอดยังเล็กๆอยู่ บางคนก็ชอบยอดเล็ก ๆ อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ชอบ เราไม่ชอบยอดเล็ก ๆ ให้มันเปรี้ยวๆวันนี้สักหน่อยเนาะถึงจะอร่อยเปรี้ยวๆหน่อยๆอร่อยค่ะเพื่อนๆเขายังไม่ออกดอกค่ะนี่3 ปีแล้วนะคะ ที่ปลูกตอนเอามาปลูกก็ประมาณศอกหนึ่งนี่แหละค่ะ ประมาณ1 ศอกนี่แหละ ตอนเอามาชำใส่ถุงดำ ยังไม่ออกดอกค่ะ3 ปียังไม่ออกดอกเลย ปลูกจากเมล็ด ก็เลยยังไม่ออกดอกเนาะ ถ้าตอนน่าจะออกดอกเร็วมั้งมันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ดอกเขาก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวถึงฤดูเก็บดอก ผักติ้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะเพื่อนๆ อร่อยนั่นก็อร่อยเหมือนกัน เอามาซุปอร่อยดอกติ้ว คุณประโยชน์เขาเยอะค่ะเพื่อนๆ นี่แหละ ผักบ้านเราเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะ คลิปหน้าค่อยคุยกันใหม่ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ